ค่ะสวัสดีค่ะสมาชิกทุกคนนะคะวันนี้เราจะมาเจอกันที่ ลาวสตาร์วันที่ 22 นะคะก่อนอื่นเลยใครอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการลงเลขนะ วันนี้เราจะมีลาวสตาร์ VIP ลาว VIP แล้วก็ดาวโจนส์ VIP นะคะเราจะมาเริ่มกันที่ ลาวสตาร์ VIP กันก่อนเลยนะ เราจะให้ทุกคนวิ่ง 9 นะ รูด 8 วิน 012 ตัววินนี้เราจะให้ทุกคนนะคะจับมัดกันให้หมดเลยนะ วิ่ง 9 นะลืมเขียนเลข 9 เราจะให้ทุกคนจับมัดกันหมดเลยจะได้เด่น 2 ตัวบนล่างนะคะ ตัวเจาะจะให้เป็น 82 81 90 เลขเจาะ 3 ตัว 902 128 098 นะคะวิ่งบนรูดล่างตัวเดียวให้เป็น 8 เจาะเม็ดเดียวคือ 98 นะคะ ก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ต่อมาก็จะเป็น ลาว VIP นะเราจะให้ทุกคน วิ่ง 9 รูด 2 รูด 2 นะคะตัวเจาะ วิน 3 4 5 ตัวเจาะเราจะให้เป็น 25 24 93 นะคะเลข 3 ตัวจะให้เป็น 934 3 4 5 2 5 3 เจาะเม็ดเดียว 2 วิ่งบนรูดล่างนะคะ แล้วก็ เจาะเม็ดเดียว 92 นะคะ เราจะให้ทุกคนจับมัดกันเหมือนเดิมเลยนะคะ จะได้เด่น2ตัวบนล่างนะคะ ต่อมาจะเป็นดาวโจนส์ VIP นะคะ เราจะให้ทุกคนวิ่ง 5 รูด 3 วิน 4 5 6 ตัววินเราจะให้ทุกคนจับมัดกันให้หมดเลยนะคะ จะได้เด่น 2 ตัวบนล่าง ตัวเจาะจะให้เป็น 3 6 3 5 5 4 เลข 3 ตัวจะให้เป็น 5 4 6 6 7 3 5 3 4 นะคะ วิ่งบนรูดล่างตัวเดียวให้เป็น 3 เจาะเม็ดเดียวคือ 53 นะคะ ก็จะได้ประมาณนี้เลยนะคะทุกคน ก็อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ก็ขอให้ทุกคนเฮงๆนะคะ สวัสดีค่ะ